ลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต Hereditary Characteristic ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ครับ วันนี้วิทยาศาสตร์ by NTK Presented by ครูณฐกร วรรณวัตน์ จะพานักเรียนไปรู้จักกับลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต ประเด็นในการเรียนรู้ในวันนี้ครับ ลักษณะทางพันธุกรรมที่มีการถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่ลูก ของพืชสัตว์และมนุษย์ ให้นักเรียนสำรวจเกี่ยวกับลักษณะที่คล้ายคลึงกันของตนเองกับพ่อแม่ ก่อนเรียนรู้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครูด้วยนะครับ ไปเรียนรู้กันเลยครับ ลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตเริ่มจากคนนี้ครับ เกรเกอร์ เมนเดล บาทหลวงครับ ขณะเขาทำสวนอยู่หลังบ้านครับ เขาได้สังเกตเห็นลักษณะต่างๆของพืชครับ เขาจึงไปจ้าเอ๋กับถั่วลันเตาครับ เขาจึงนำถั่วลันเตาเนี่ยลองมาผสมพันธุ์เล่นๆดู เนื่องจากว่าถั่วลันเตาเนี่ย โตเร็ว มีอายุสั้น เขาจึงได้ทำการทดลองลักษณะแตกต่างกัน เกี่ยวกับถั่วลันเตาในรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นลูกรุ่นหลาน ศึกษาเกี่ยวกับรูปร่างสีของลำต้นดอกและฝักรวมถึงเมล็ดอีกด้วยครับ จากนั้นครับเขาเอามาผสมพันธุ์ครับในแต่ละครั้งที่จะปลูกเนี่ยเขาจะสังเกตเห็นลักษณะของต้นถั่วรุ่นลูก เกิดขึ้นมา บางต้นดอกก็อยู่ติด กับดิน บางต้นดอกก็สูงชันขึ้นไป เมล็ดของถั่วลันเตาบางต้นก็เป็นสีเขียว บางต้นก็เป็นสีเหลือง บางต้นก็ เมล็ดขรุขระ บางต้นก็ ผิวเรียบกลมเลย ดอกบางต้นก็สีขาว บางต้นก็สีม่วงอ่าเขาจึงนำมาศึกษาเกี่ยวกับพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง ซึ่งเขาบอกว่าลักษณะต่างๆที่ปรากฏในต้นถั่วนั้น ได้รับการถ่ายทอดมาจากต้นพ่อต้นแม่ที่เขานำมาผสมพันธุ์กัน ส่งต่อไปยังรุ่นลูกต่อไป เนี่ยแหละครับ เป็นจุดเริ่มต้นของลักษณะทางพันธุกรรมอย่างง่ายเลยในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า จึงบอกได้ว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยเป็นการถ่ายทอดลักษณะ จาก นะครับจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูก รวมถึงครับมันจะเกิดขึ้นได้จากการที่สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศคำว่าอาศัยเพศคืออะไร อาศัยเพศก็คือมีการรวมตัวกันของเซลล์สืบพันธุ์ทั้งเพศเมียและเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้ เพศเมียเซลล์สืบพันธุ์คือไข่ เพศผู้เซลล์สืบพันธุ์คือสเปิร์ม นำมา featuring กันนำมาปฏิสนธิกันจึงได้ออกมาเป็นไซโกตเจริญเติบโตเป็น เอ็ม บริโอ ในเวลาต่อมานะครับ โดยในตอนแรกครับเราจะได้ไปศึกษาเกี่ยวกับลักษณะทางพันธุกรรมของพืช นักเรียนจะได้นักเรียนจะต้องสังเกตวิเคราะห์และอธิบายลักษณะทางพันธุกรรมของพืชที่มีต่อการเจริญเติบโตนะครับที่มี การถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่รุ่นลูกได้อย่างถูกต้องครับครูให้นักเรียนจัดกลุ่มรุ่นลูก กับรุ่นพ่อรุ่นแม่ครับให้ถูกต้องโดยรุ่นรุ่นลูกครับครูมีหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ เอารุ่นลูกเป็นหลักนะครับเอารุ่นลูกเป็นหลักตั้งแล้วไปจับคู่รุ่นพ่อกับรุ่นแม่มารุ่นพ่อครับมี A ครับสีส้ม B สีส้ม C สีส้มและ D สีส้มส่วนรุ่นแม่ครับมี A สีเหลือง B สีเหลือง C สีเหลืองและ D สีเหลือง ให้นักเรียนหยุดภาพนี้ไว้ก่อนนะครับ และนักเรียนลองจับคู่ดูว่าหนึ่งควรคู่กับ A A หรือหนึ่งคู่กับ B B หนึ่งคู่กับ C A หนึ่งคู่กับ D A สองคู่กับอะไรสามคู่กับอะไรและสี่คู่กับอะไรพอนักเรียนจับคู่เสร็จแล้วนักเรียนกด play ต่อครับแล้วไปดูเฉลยกันครับ เริ่มต้นที่หมายเลขหนึ่งนะครับรุ่นลูกหมายเลขหนึ่ง รุ่นลูกหมายเลขหนึ่งนั้น นะครับจะจับคู่กับพ่อ B และแม่ D ครับ ต้นไม้นี้เขาเรียกว่าต้นไม้กล้วยไม้แคทริยา โดยเราไปสังเกตถึงลักษณะของรุ่นลูกครับ ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับรุ่นพ่อและรุ่นแม่เราจะสังเกตได้จากเอ๊ะ ลักษณะของลำต้นและใบเนี่ยรุ่นลูกจะมีลักษณะลำต้นเทียม เป็นข้อป้อง นะครับใบสีเขียวรูปร่างยาวรีขอบเรียว ลักษณะของกลีบดอกและสีดอกมีหกกลีบกลีบดอกมีขอบหยัก นะครับกลีบดอกสีส้มตรงกลาง ของกลีบปากสีเหลืองอ่า โดยเหล่านี้นะครับก็จะได้การถ่ายทอดลักษณะจากพ่อ กับแม่เนี่ยสู่รุ่นลูก นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าเอ๊ะ พ่อมีสีเหลืองแม่มีสีแดงแต่ลูกทำไมมีออกสีส้มล่ะออกสีเหลืองมั้งล่ะเนี่ยครับคือลักษณะการถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่ลูกนั่นเอง ต่อไปครับ ต้นที่สองครับลูกต้นที่สองจะคู่กับ A B พ่อ A แม่ B เขาเรียกว่าเฟิร์นข้าหลวงหลังลายลักษณะลำต้นและใบครับไม่เห็นลำต้นปลายใบเป็นแฉกและขอบหยักหยัก ปลายใบเป็นแฉกและขอบหยักหยักดูต้นพ่อกับ ต้นแม่กัน ลักษณะของกลีบดอกและสีดอกไม่มีดอกครับ ต่อไปครับลูกหมายเลขสามครับคู่กับพ่อ D และแม่ C ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นเฟิร์นชายผ้าสีดานี่เฟิร์นชายผ้าสีดาต้นพ่อกับต้นแม่นะครับแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยแต่รุ่นลูกที่ปรากฏออกมาครับไม่เห็นลำต้นใบมีสองแบบใบกาบคว่ำลงใบชายตั้งขึ้นเป็นแฉก ดอกมีไหมสีดอกมีไหมไม่มีดอกครับ ต่อไปตัวที่สี่ครับตัวที่สี่ลูกหมายเลขสี่คู่กับพ่อสี่และแม่ A ครับเรียกว่ากล้วยไม้รองเท้า นารี โดยจะไม่เห็นลำต้นครับใบรูปร่างเรียวยาวสีเขียวมีจุดประกายสีขาว ลูกของเขาเนี่ยมีดอก สามกลีบ ดอกเป็นแผ่นกลมกลีบดอกเป็นกระเปาะกลีบดอกสีม่วงแดงมีสีขาว มี จุดประสีขาวที่ขอบขอบอ่ะไปดูครับรุ่นลูกครับ มีจุดประสีขาวที่ขอบมีสีม่วง ดูรุ่นพ่อครับมีสีขาวขอบเลยมีสีม่วงตรงกลางรุ่นแม่ครับสีขาวขอบม่วงตรงกลางแต่รุ่นลูกเกิดออกมาเป็น เป็นคล้ายกับรุ่นพ่อรุ่นแม่ อาจจะบางจุดบางจุดเอามาผสมพันธุ์กันนะครับ โดยเขาบ่งบอกว่าลักษณะใดบ้างของพืชที่เป็นลักษณะทางพันธุกรรม โดยก่อนอื่นเลยครับต้นพืชรุ่นลูกเนี่ยมีลักษณะบางอย่างเนี่ยก็จะเหมือนพ่อ ต้นพืชรุ่นลูกก็จะมีลักษณะบางอย่างที่เหมือนแม่ อาจจะสีเหมือนแม่บ้างสีเหมือนพ่อบ้างนำมารวมกันจึงเป็นสีของลูก บางต้นเหมือนทั้งพ่อเหมือนทั้งแม่แต่บางต้นก็แตกต่างจากพ่อกับแม่ทั้งหมดเลย โดยลักษณะทางพันธุกรรมของพืชเนี่ยจะมีอยู่ดังต่อไปนี้ครับก็คือรูปร่างลักษณะสีของลำต้นใบและดอก ซึ่งเป็นลักษณะที่มีการถ่ายทอดจากรุ่นพ่อไปสู่รุ่นลูกรุ่นพ่อรุ่นแม่ไปสู่รุ่นลูกนั่นเอง โดยครับครูมีคำถามจากลักษณะทางพันธุกรรมของพืชครับ นักเรียนคิดว่าต้นเทียนที่มีลักษณะดอกดังรูปนี้ครับน่าจะเกิดจากพ่อและแม่ที่มี ลักษณะดอกเป็นอย่างไรเพราะเหตุใด ต้นเทียนต้นนี้มีสีออกแดงๆนะครับ คำตอบก็คือนะครับน่าจะเกิดจากต้นพ่อต้นแม่ที่มีลักษณะดอกดังรูปนี่แหละทั้งคู่เลยนะครับหรืออาจจะเกิดจากต้นพ่อกับต้นแม่ต้นหนึ่งมีสีขาวอีกต้นหนึ่งมีสีแดงเพราะว่าต้นเทียนในรูปเนี่ยมีกลีบดอกทั้งสีขาวและทั้งสีแดง อืม ก็น่าใช่เนาะ ต่อไปครับลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์บ้างนักเรียนจะต้องสังเกตวิเคราะห์และอธิบายลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ที่มีการถ่ายทอดจากรุ่นพ่อรุ่นแม่สู่รุ่นลูกนั่นเองครับครูให้นักเรียนสังเกตและเปรียบเทียบลักษณะของลูกสัตว์ครับกับพ่อแม่สัตว์ มีสัตว์อยู่สี่ชนิดครับ สัตว์ตัวแรกครับคือลูกปลาครับ ลูกปลา ปึ๊บ พ่อปลา และ แม่ปลา ครูจะให้นักเรียนตอบนะครับว่าลักษณะที่เหมือนพ่อมีอะไรบ้างลักษณะที่เหมือนแม่มีอะไรบ้างในส่วนของลูกปลานะครับเราจะเน้นตรงที่ลูกปลาอย่างเดียวนะครับ ลักษณะที่เหมือนทั้งพ่อทั้งแม่มีอะไรบ้างลักษณะที่แตกต่างจากทั้งพ่อและแม่มีอะไรบ้าง ยังคิดไม่ออกกดหยุดไว้ก่อนนะครับถ้าคิดออกแล้วไปดูเฉลย เฉลยครับลูกปลารุ่นลูกนะครับรุ่นลูกจะมีลักษณะที่เหมือนพ่อก็คือหางและเกล็ดที่ลำตัวมีสีส้มอ่าหางและเกล็ดที่ลำตัวมีสีส้มเหมือนกันเลย เหมือนแม่ไหมไม่เหมือนครับ เหมือนทั้งพ่อทั้งแม่ไหมใช่ครับเหมือนครับเหมือนทั้งรูปร่างและลักษณะทางร่างกายกลีบครีบหางเหมือนกันเลยเพราะว่าเป็นปลาไง ส่วนลักษณะที่แตกต่างจากพ่อจากแม่มีไหมมีขาไหม มีเขาไหมไม่มีครับก็คือไม่มีนั่นเองครับ ต่อไปกบบ้าง ลูกกบเหมือนกับพ่อกับแม่อย่างไรบ้างหรือแตกต่างกันเลยหรือเหมือนทั้งพ่อทั้งแม่อะไรบ้าง เฉลยครับ ลูกกบดังภาพนี้จะมีลักษณะที่เหมือนกับพ่อ เฉพาะพ่อเท่านั้นไม่มีครับ เฉพาะแม่เท่านั้นก็ไม่มีครับ แตกต่างจากพ่อจากแม่ไหมก็ไม่แตกต่างครับเนื่องจากว่ากบมันก็คือกบครับกบก็จะมีรูปร่างและลักษณะทางร่างกายก็คือมีขาด้านหลังเนี่ย ยาวกว่าขาด้านหน้าเอาไว้กระโดดผิวหนังลื่นชื้นผิวหนังสีเขียวและมีเส้นสีดำข้างลำตัวไปจนถึงจมูกเลยเหมือนกันทั้งสามตัวเลยนะครับต่อไปลูกงูบ้างลูกงูพ่องูและแม่งูลักษณะของลูกงูเหมือน ใคร เหมือนทั้งสองหรือแตกต่างทั้งสองเลย เฉลยครับ ลูกงูตัวนี้ครับมีลักษณะที่ไม่เหมือนพ่อและไม่เหมือนเฉพาะแม่ไม่เหมือนเฉพาะพ่อและไม่เหมือนเฉพาะแม่เลย นะครับแต่มีลักษณะที่เหมือนทั้งพ่อทั้งแม่ก็คือรูปร่างขนาดของเกล็ดเหมือนกันเลย และมีลักษณะที่แตกต่างจากพ่อจากแม่ก็คือสีครับ สีของเกล็ดแตกต่างจากพ่อจากแม่เล็กน้อยเท่านั้น สุดท้ายครับคือตัวนี้ครับคือเจ้าเป็ดกับก้าครับลูกเป็ดลูกเป็ดตัวนี้ครับ กับพ่อเป็ดและแม่เป็ดลองจับภาพนิ่งไว้แล้วลองดูว่ามันเหมือนเฉพาะพ่อตรงไหนบ้าง เหมือนเฉพาะแม่ตรงไหนบ้างเหมือนทั้งพ่อทั้งแม่ตรงไหนบ้างหรือแตกต่างจากพ่อจากแม่ตรงไหนบ้างครับไปดูเฉลยครับเด็กๆลักษณะที่เหมือนกับพ่อครับจะเห็นได้ว่าเอ๊ะสัตว์ สีของสัตว์ สีของขนนะครับที่ปีกบางส่วนมีสีเขียวเหมือนพ่อเลยนี่ มีสีเขียวเหมือนพ่อเลย ส่วนของแม่นั้นมีขนส่วนใหญ่เป็นสีน้ำตาลเหมือนแม่นี่ทั้งหมดเลยมีสีน้ำตาลเหมือนแม่เลย เหมือนทั้งพ่อทั้งแม่อย่างไงบ้างอ้าวปากปากเป็นไงครับปากแบนตีนมีพังผืดมีขน ลักษณะภายนอกทุกทุกอย่างครับเหมือนทั้งพ่อทั้งแม่เลย และมีที่แตกต่างจากพ่อจากแม่ไหมไม่มีครับ เนี่ยแหละครับคือลักษณะพันธุกรรมของสัตว์ เขาถามว่าลักษณะใดบ้างของสัตว์ที่เป็นลักษณะทางพันธุกรรม เจ้ากระต่ายน้อยตัวนี้ก็มีลักษณะทางพันธุกรรมเยอะแยะมากมายเหมือนกันครับแต่ครูดูบอกเป็นภาพรวมของสัตว์แต่ละชนิดแล้วกันทุกชนิดแล้วกัน สีตาสีขนสีผิวเกล็ดลักษณะผิวหนังรูปร่างร่างกาย ใบหน้าใบหูปากหางตีนลักษณะขนความยาวของขนปีกและครีบทั้งหมดนี้ครับบ่งบอกถึงว่าสัตว์หลากหลายชนิดมารวมตัวกัน ก็จะมีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าสัตว์ชนิดนั้นเป็นสัตว์แบบไหนและมีรูปร่างอย่างไร คำถามครับ ลูกม้าและพ่อม้าดังรูปนี้ครับ มีลักษณะดังรูปนี้ครับ นักเรียนคิดว่าแม่ของลูกม้าแม่นะจะมีลักษณะอย่างไรเพราะเหตุใดลูกม้าครับมีขนสีขาวครับและพ่อม้ามีขนสีน้ำตาลครับนักเรียนคิดว่าแม่ม้าควรเป็นอย่างไรขนสีอะไร แม่ม้าควรเป็นขนสีอะไรครับเฉลย แม่ม้าเนี่ยน่าจะมีขนสีขาวดังรูปด้านขวาสุดครับเพราะว่าลูกม้าที่เกิดขึ้นเนี่ยมีขนสีขาวซึ่งแตกต่างจากพ่อม้าเลยเพราะว่าพ่อม้ามีขนสีน้ำตาลแสดงว่าลักษณะสีขนของลูกม้าเนี่ยต้องเหมือนแม่แน่นอนหรือเป็นสีที่เกิดจากการผสมของพ่อและแม่นะครับ โอเคครับและเรื่องสุดท้ายในวันนี้ครับคือลักษณะทางพันธุกรรมของคนครับนักเรียนลองเอาหน้าของเราไปเทียบหน้าพ่อหน้าแม่หน้าปู่หน้าตาหน้ายายหน้าย่าดูสิครับว่าเราเหมือนใคร แต่ก่อนอื่นเลยครับลักษณะทางพันธุกรรมของคนในครอบครัวครับครูได้ ยกตัวอย่างภาพของบุคคลที่ครูได้ภาพมาจาก scimat ดอท โอ อาร์ จี นะครับ ขอนำภาพนี้มาใช้นะครับโดยภาพ พ่อแม่และก็ลูกนักเรียนคิดว่าลูกเหมือนใคร แล้วลักษณะทางพันธุกรรมจากลูกเนี่ยได้รับมาจากใครบ้าง ไปดูลักษณะทางพันธุกรรมแรกกันเลยครับ ก็คือติ่งหูครับ ติ่งหูของพ่อและติ่งหูของแม่ นักเรียนคิดว่าลูก ที่อยู่ด้านล่างสุดเนี่ยเหมือนใคร เฉลยครับลูกเหมือน แม่ครับเนื่องจากว่าแม่ไม่มีติ่งหูลูกก็ไม่มีติ่งหูส่วนพ่อนั้นโอ้โหติ่งหูแบบเยอะมากเลย ลักษณะทางพันธุกรรมต่อไปครับลูกจะเหมือนใคร หนังตาครับ พ่อ แม่และลูก ถามครับลูกเหมือนใครหนังตาของลูกเหมือนใครมากที่สุดเอาใกล้เคียงมากที่สุดนะ เฉลยครับลูกเหมือน ลูกเหมือนแม่ครับเนื่องจากว่าแม่เนี่ยมีหนังตาชั้นเดียว หนัง หนังตาชั้นเดียวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนจีนคนเอเชียของเราส่วนใหญ่จะมีหนังตาแบบชั้นเดียวอ่าลูกก็จะมีหนังตาแบบชั้นเดียวเหมือนแม่ส่วนพ่อนั้นหนังตาสองชั้นอย่างชัดเจนเลยครับ อ่ะคนเอเชียส่วนใหญ่ก็จะมีหนังตาสองชั้นเหมือนกันอย่างเช่นคนไทยของเราเนี่ยแหละ ลักษณะต่อไปครับก็คือลักษณะที่เรียกว่าลักษณะทางพันธุกรรมแบบลักยิ้ม ลักยิ้มถามว่าลูกเหมือนใครครับดูจากภาพให้ดีๆลูกเหมือนใครเฉลย ลูกเหมือนกับแม่ครับเนื่องจากว่าแม่ไม่มีลักยิ้มลูกก็ไม่มีลักยิ้ม ส่วนพ่อนั้นมีลักยิ้มแบบชัดเจนเลยครับ ต่อไปลักษณะต่อไป ลักษณะต่อไปครับก็คือลักษณะการเวียนของขวัญ การเวียนของของขวัญเนี่ยจะอยู่ตรงกลางหัวของเราครับเวียนซ้ายเวียนขวา นักเรียนดูภาพให้ดีครับลูกเหมือนใคร ลูกเหมือนใครเฉลยครับลูกเหมือนทั้งพ่อและแม่ครับเนื่องจากว่าได้รับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมมาจากพ่อและแม่ก็คือขวัญเนี่ยจะเวียนไปทางด้านขวา แบบนี้ ขวัญเนี่ยจะเวียนไปทางด้านขวานะครับดูรูปให้ดีนะครับขวัญจะเวียนไปทางด้านขวาแบบนี้ทั้งหมดเลย และต่อไปครับลักษณะของพันธุกรรมต่อไปก็คือลักษณะการห่อลิ้น ลูกเหมือนใครครับโอ้ภาพนี้ชัดเจนมากลูกเหมือนพ่อนั่นเองครับเนื่องจากว่าพ่อนั้นห่อลิ้นไม่ได้ลูกก็ห่อลิ้นไม่ได้ส่วนแม่โอ้โหห่อลิ้นได้เลย ลักษณะที่ครูกล่าวมาทั้งหมดครับเป็นลักษณะทางพันธุกรรมต่อไปครับ ลักษณะของเชิงผมที่หน้าผาก นักเรียนสังเกตเชิงผมที่หน้าผากให้ดีนะครับ ลูกเหมือนใคร ลูกเหมือนใคร เฉลยครับลูกนั้นไม่เหมือนใครเลยครับเนื่องจากว่าพ่อกับแม่มีเชิงผมที่หน้าผากแบบไม่แหลม ส่วนลูกนั้นมีเชิงผมที่หน้าผากแบบแหลมครับซึ่ง ลักษณะทางพันธุกรรมของลูกเนี่ยอาจจะได้รับการถ่ายทอดพันธุกรรมมาจากปู่ย่าตายายเป็นก็ว่าได้ นั่นแหละครับคือลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์ ได้แก่ ได้ ได้แก่นะครับลักษณะของติ่งหูครับ ชั้นของหนังตาลักยิ้มการเวียนของขวัญการห่อลิ้นเชิงผมที่หน้าผากลักษณะเส้นผมครับ ก็คือผมหยักโศกหรือผมตรง สีตาครับสีดำอ่าสีน้ำตาลสีฟ้าอ่าสีผิวครับสีคล้ำสีขาวสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นลักษณะทางพันธุกรรมหมดเลยซึ่งคนในครอบครัวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีลักษณะที่มีการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นแบบคล้ายๆกันหมดเลย คำถามครับอ่ะยังไม่ถึง สเอ่อสรุปครับลักษณะทางพันธุกรรมของคนครับก็คือลูกมีลักษณะบางอย่างที่เหมือนพ่อและแม่เพราะได้รับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมมาจากพ่อกับแม่ ผ่านการสืบพันธุ์และลูกอาจจะมีลักษณะที่แตกต่างจากพ่อและแม่ได้โดยลูกเนี่ยอาจจะเหมือนพ่อ ลูกก็อาจจะเหมือนแม่หรือแตกต่างจากพ่อกับแม่ในลักษณะทางพันธุกรรมบางส่วนซึ่งอาจจะเหมือนกับปู่ย่าตายายก็ว่าได้ คำถามครับสุดท้ายแล้วครับในวันนี้ลักษณะทางพันธุกรรมของคนในครอบครัว ครอบครัวหนึ่งครับแม่มีลักยิ้มครับ มีลูกสามคนครับลูกคนแรกมีลักยิ้ม อีกสองคนไม่มีลักยิ้มครับ เป็นไปได้หรือไม่ครับว่าพ่อจะไม่มีลักยิ้มเพราะเหตุใด เป็นไปได้ไหมครับว่าพ่อจะไม่มีลักยิ้มเพราะเหตุใดคำตอบครับก็คือพ่อนั้นไม่มีลักยิ้มเป็นไปได้ครับเพราะว่าครอบครัวนี้นะครับ มีลูกที่ไม่มีลักยิ้มตั้งสองคนพ่อจึงไม่มีลักยิ้มซึ่งอาจจะเป็นลักษณะที่เหมือนพ่อเลยก็ว่าได้ โอเคครับท้ายชั่วโมงแล้วครูขอให้เราไปสำรวจนะครับว่าเราเนี่ยมีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนใครบ้าง นะครับเหมือนใครบ้างการห่อลิ้นนะครับหนังตาสีผม ติ่งหูนะครับ หน้าผากอ่าการเวียนของขวัญเหมือนใครเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่ลองมาดูซิว่าเราเหมือนใครมากที่สุดเราได้รับการถ่ายทอดมาจากใครมากที่สุด วิทยาศาสตร์ by NTK ในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย